ครับวันนี้มาขอ อนุญาตพิเศษตอบคำถามคอมเมนต์ของน้อง ครับก่อนอื่นต้อง ส่งท้ายปีใหม่ไทยสวัสดีสงกรานต์ทุกท่านขอให้ท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่มเย็น สวัสดีครับทุกท่าน ครับวันนี้เราจะมาตอบคำถามของน้องที่เป็นนักธรรมโทแล้วก็บวชเป็นสามเณร4 ปีบวชพระ1 ปี ปัจจุบันได้ฝึกสมาธิ อันนี้ถือว่าต้องสาธุด้วยนะที่ท่านที่น้องปฏิบัติมาตลอด แต่ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจนี่คือประเด็นสำคัญมากสำหรับนักปฏิบัติทั้งหลาย ก่อนอื่นถามว่าน้องมาในสายไหนหนึ่งเป็นคนอีสานหรือคนเหนือ สอง ท่านน้องบวชเณรสายธรรมยุทธ์หรือสายมหานิกายนี่ประเด็นสำคัญมาก และที่สำคัญยิ่งก็คือน้อง ไปเกี่ยวข้องกับการเมืองไหมอย่างเช่น จิตนิยมของฝ่ายเสื้อแดงเสื้อส้มหรือว่าเสื้อเหลืองนี่คือประเด็นสำคัญในการที่จะเลือกปฏิบัติธรรม ที่น้องได้ ยึด สำนักอาจารย์มั่นนะอาจารย์มั่นเหมาะสำหรับคนเสื้อเหลืองนะครับเสื้อเหลือง เหมาะสำหรับคนเสื้อเหลืองแต่ท่านไปใช้ท่านคึกฤทธิ์อีก คืออีก มาในสายของคนเสื้อแดงหรือมหานิกายมันดีมันสับสน ทำให้น้องมีปัญหาได้นะอย่างเช่นสำนักต้องยึด อยาก แนะนำให้นะการที่ปฏิบัติธรรมที่ดีไม่จำเป็นต้องเนี่ยให้ยึดสำนักใดสำนักใน6สำนักอย่างเช่น คนเสื้อเหลืองเนี่ยมีหลวงปู่ทวดพุทธจารย์โตและอาจารย์มั่นเนี่ย ใช้สำนักนี้ปฏิบัติได้และดี ส่วนคนเสื้อแดงเนี่ยอยากจะแนะนำให้ ปัจจุบันที่เราจะรอดคือใช้หลวงปู่สุขไก่เถื่อนคืออันดับหนึ่งสองก็คือท่านพุทธทาสได้สามหลวงปู่ฤาษีลิงดำหลวงปู่ปานสี่ก็คือหลวงปู่สดเนี่ยสำนักที่เขามีอิทธิพลต่อประเทศ นี่อยากจะขอแนะนำถ้างั้นเราจะปฏิบัติธรรมแล้วเราจะเจออุปสรรคปัญหามากมายเรื่องครอบครัวเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องทำมาหากินเราจะมีแต่ปัญหาเยอะบางทีทำไปทำมาถ้าเราปฏิบัติไหว้องค์พระผิดสำนักผิดจะเจอปัญหาเยอะนะสวัสดีครับ